นี่คือเพชรวิชัยเดชเดโชครับ คู่เอกมวยไทย7สีอาทิตย์นี้เจอกับ เดโชป.บริรักษ์ภาคที่2ครับหลังจากภาคแรกเสมอกันมา เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ครับเรามา ลุ้นและเชียร์ไปพร้อมๆกันครับว่าใครจะวินครับ โอเคครับ
ครับสวัสดีครับผมเพชรวิชัยเดชเดโชครับ
เพชรวิชัยเดชเดโชวันอาทิตย์นี้เจอใครครับผม
ครับเดโชสิงห์มาวินครับ
เดโชสิงห์มาวินหรือป.บริรักษ์นะ เราเคยชกกันไหมครับ
เคยชกกันครับ
เคยชกกันครั้งหนึ่งที่ราชดำเนินใช่ไหม วันนั้นพิกัดเท่าไหร่ครับ
132
132นี่ผลเป็นยังไงครับ
เสมอครับผม
เสมอ เสมอแบบเรามองว่าเราชนะไหมครับวันนั้น
ชนะครับ
ชนะแต่กรรมการชูเสมอนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาเจอกันในวันอาทิตย์นี้คู่เอก
ใช่ครับ
ครับผมและระยะการฟิตซ้อมของเพชรวิชัยนี้ประมาณกี่วันครับ
ก็3-4 อาทิตย์ครับ
3-4 อาทิตย์พิกัดที่ชกกันอาทิตย์ไอ้รอบนี้ไหนว่า 130.5 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
130.5 นี่เรามีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับผมเพราะว่าเป็นเวทเดิมอยู่แล้วครับ
เป็นเวทเดิม และไฟล์ล่าสุดของเราชกไว้ที่ช่อง7นี่เจอกับ
เจอกับดีเซลเล็กครับ ซุปเปอร์เล็ก
ซุปเปอร์เล็กวันนั้นพิกัดเท่าไหร่ครับ
135ครับไฟนั้นปล่อยน้ำหนักไปครับเพราะว่าไม่มีคู่ชก
อ๋อวันนั้นปล่อยไปแต่พอวันนี้มาที่พิกัด 130.5 ไม่มีปัญหานะครับ
ไม่มีปัญหา
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
182
182
ใช่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ก็64ครับ
64แล้วคู่ปั้มคู่ซ้อมเราในไฟล์นี้มีใครบ้างครับ
ก็มีร้อยล้าน ฟ้ามีชัยสนมีชัยแล้วก็ ฝรั่งแล้วก็ มีเด่นครับ
เด่นโอเคครับเอาฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์วันอาทิตย์นี้หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนคลับทุกคนครับทั้งชาวใต้แล้วก็ทั่วประเทศครับเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณมากครับน้อง